ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ผมก็มีเป็น กังหันลมนะครับผมนี่แบบตัวหมู ซึ่งตัวหมูตัวนี้ผมก็เพิ่งจะทำไป คลิปก่อนๆหน้านี้นะผมที่ผมทำเป็นตัวสีเหลือง อันนี้ผมก็เอามาทำแบบเป็นกังหันลมนะครับผมอีกหนึ่งตัว โดยตัวเนี้ยผมจะไม่ได้ทำในส่วนของตรงขานะครับ ก่อนอื่นนะผมก็จะใช้ขวดโค้กนะครับ เอามาทำ ผมก็จะตัด ส่วนตรง ชิ้นนี้นะผมนี่ตัดผ่าครึ่งเลยนะครับผม แล้วก็มาตัดตรง ด้านล่างนะครับผมนี่ตัดประมาณตรงนี้ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวไว้เราจะเอาไว้ต่อกันนะครับผม ส่วนชิ้นตรงกลางที่ตัดออกก็ เอาไว้ทำหูนะครับผมทำหูแล้วก็ทำในส่วนหาง อันนี้ผมก็นี่มาตัดให้เป็นชิ้นอย่างนี้นะผมนี่ เพื่อที่เดี๋ยวไว้จะเอาเสียบไว้ตรงด้านบนตรงที่ขวดนะผม อันนี้ก็เป็นในส่วนของหู ก็จะตัดไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วนี้ผมก็จะกรีดตรงที่ขวดเนี่ยให้เป็นรูเป็นชิ้นเล็กๆนะผมแล้วผมก็ เอาตรงที่เราตัดนะครับผมนี่เสียบเข้ามาไว้อย่างนี้เลยนะครับ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งอันนี้เดี๋ยวไว้ทำหางนะผมอันนี้ผมก็จะม้วนหางเอาไว้ก่อน ม้วนไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับผม อันนี้ผมก็ใช้เป็นขวดเล็กนะผมนี่เป็นขวดเล็กอีก2ขวดนะครับอีก2ขวดอันนี้ผมจะเอามาทำในส่วนของ ใบพัดนะผมใบพัด ซึ่งหมูตัวนี้ที่ผมจะทำนี่ผมจะใส่ใบพัดไว้2ใบพัดเลยนะครับผม ผมก็เลยต้องใช้2ขวด อันนี้ผมก็มาตัดแบ่งครึ่งนะผมพอตัดแบ่งครึ่งผมก็ใช้การพับอย่างนี้นะครับ พับให้ได้กึ่งกลางแล้วผมก็ตัดลงไปเลยนะครับ แล้วก็พับอีกนะครับผมนี่พับอีก แล้วก็ตัดลงไปตรงๆเลยนะผมอันนี้ก็เป็นการแบ่งช่องใบพัดนะครับ แล้วก็หามาอีก1ขวดนะผมอีก1ขวดอันนี้ผมจะตัดให้ สั้นๆกว่านิดนึงนะครับ ให้สั้นกว่าอีกนิดนึง เพื่อผมจะทำใบพัด2ใบพัดเนี่ยให้ใบพัด1ใหญ่อีกใบพัด1เล็กนะครับ แล้วก็ตัดนี่นะผมตัดให้เป็นใบพัดเหมือนกันทั้งสองชิ้นเลยนะผม อันนี้ก็เอาฝานะผมฝามา ก็ฝาที่ใช้ก็จะมีทั้งหมด4ชิ้นนะผม ทำการเจาะรูที่ตรงกลางหมดทุกชิ้นเลยนะครับ ฝาหนึ่งเราก็ใส่ไปที่คอขวดเลยนะครับผม ส่วนอีก2ฝาผมก็เอามาตัดนะครับผมนี่ตัดอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเอาไปใส่ตรงทางด้านหน้านะครับผมนี่ใส่ไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้กาวร้อนหยอด อันนี้ก็เป็นในส่วนของใบพัดนะผมนี่ใบพัดผมก็จะทำประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมก็เอาลวดนะผมมาใส่ใบพัดไว้แล้วผมก็ตัดพลาสติกเป็นชิ้นเล็กๆนะผม เพื่อมาคั่นระหว่างใบพัด2ใบพัดเอาไว้ด้วย ถ้าเราไม่คั่นไว้เดี๋ยวใบพัดจะชนกัน ก็จะหมุนไม่ได้นะครับผมเลยต้องหาเป็นอะไรมาคั่นเอาไว้ด้วยนะครับ ผมก็ใช้ตัดเศษฝานะครับตัดเศษฝาเนี่ย เอามาทำเป็นชิ้นเล็กๆเอามาคั่นไว้ ใช้กาวร้อนหยอดนะครับผม อันนี้ลวดทางด้านนี้นะผมเดี๋ยวผมจะงอไว้นะผม งอไว้เดี๋ยวอันเนี้ยจะเอาไปใส่ตรงที่ก้นขวดนะครับนี่ที่ก้นขวด นี่ผมก็ใช้หัวแรงเจาะหรือจะใช้สว่านเจาะก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เจาะรูตรงกลางนะผมเพื่อที่ผมจะใส่ในส่วนของ ลวดตรงแกนใบพัดนะครับ ใส่เข้ามาไว้อย่างนี้นะครับที่ผมงอลวดเอาไว้ก็ไว้เพื่อผมจะล็อกกาว เดี๋ยวไว้ผมจะใช้กาว อีกทีหนึ่งนะครับผม อันนี้ตรงส่วนหูผมก็เอากาวร้อนมาหยอดไว้นะครับ อันนี้ผมใช้กาวแท่งนะผมนี่ นะครับก็จะประมาณนี้ อันนี้ผมก็เอา2ชิ้นเนี่ยจะมาต่อกันนะผม ถ้าเป็นหมูตัวที่แล้วที่ผมใช้วิธีการต่อกันนี่คือผมก็ใช้ในส่วนของกาวร้อน หยอด เอาไว้เลยนะครับ แต่พอเอามาทำในส่วนของกังหันเนี่ย ตรงช่วงท้ายเนี่ยจะหนักใบพัดด้วยนะครับผมก็คิดว่าถ้าใช้แค่กาวร้อนหยอดจะ ไม่ค่อยแข็งแรงพอ ผมก็เลยใช้ทำการเจาะรูนะครับผม เจาะรูเพื่อที่จะใช้ลวดดึงเอาไว้ด้วย นี่นะครับผมก็ใช้ลวดดึงเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อความแน่นนะครับ อันนี้ก็บิดลวดทิ้งไว้เลยนะครับผม บิดลวดเอาไว้ แล้วไว้ผมจะเก็บปลายลวดยัดเข้าไว้ในรูเลย ประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็จะใช้กาวร้อน มาหยอดอีกทีหนึ่ง เพื่อความแน่นอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็กรีดตรงช่วงท้ายนะผมนี่ตัว ชิ้นหางนะครับ ที่ผมทำการบิดแล้วก็หมุนๆไว้ ก็เอามาใส่ได้เลยนะครับ ใส่แล้วก็กาวร้อนหยอด ส่วนตรงนี้ผมก็เจาะ ตรงรูข้างหน้าไว้นะครับ นี่เจาะเอาไว้ประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวไว้เพื่อที่จะไปเสียบในส่วนของ ตัวแกนนะครับผม แกนเส้นลวดกังหันลมนะครับ เพื่อให้ตัวกังหันหมุนตามลมได้นะครับ ผมก็เลือกที่จะเจาะไว้ทางด้านหน้า แล้วก็มาบิดใบพัดนะผม ผมจะใช้การบิดที่แบบสลับกัน เพื่อให้ใบพัด2ใบพัดนี้ได้หมุนสลับกันนะครับผม นี่ก็พ่นสีนะครับผม หมูตัวนี้ผมใช้สีฟ้านะครับผม พ่นใบพัดสีขาวเอาไว้ก่อนนะครับนี่ กังหันลมนะครับผมกังหันลมก็จะตากแดดตากฝนนะครับผมก็เลยใช้การเจาะรูเอาไว้ตรงที่ใต้ท้องนะครับผม ทางด้านล่างนะครับ เจาะรูเอาไว้ด้วยเผื่อบางทีเวลาฝนตกถ้าน้ำเข้าก็น้ำจะได้ออกทางรูทางด้านล่างได้ อันนี้ก็วาดหน้าตานะครับผมวาดหน้าตานิดหนึ่งนะครับ เพื่อความสวยงาม ผมก็จะวาดไว้แค่ ดวงตานะครับผมแล้วก็จมูกประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เสียบลวดแกนกังหันของเราได้เลย แค่นี้ กังหันลมของเราก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับผมหมูกังหันลมนะครับ แบบ2ใบพัดนะครับผมหมุนตามลม นะครับนี่กังหันที่ผมทำก็คือหมุนตามลมนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ